เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MPpeem gaming นะครับวันนี้เราจะมาทำคลิป M A เอ เอส เอ็ม อาร์ กันนะครับนี่ครับมาม่าของเรานะครับอาจจะไม่ค่อยแดงสักเท่าไหร่นะครับ มา ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปยาวๆนะถ้าพร้อมมาแล้วไป กันเลยอย่าลืมกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะนี่ อาจจะไม่ค่อยแดงสักเท่าไหร่นะร้อนๆเลยเพิ่งเอาออกจากเตาเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูครับโอ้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 กล้องจะหล่น เออเออเนี่ยครับเนี่ยโอ้ยขออภัยนะ เดี๋ยวผมเอาให้ดีๆมา ดูดีๆนะนี่นี่นี่ นี่เห็นไหมครับ แดงฉ่ำเลย ครับขออนุญาตปรับกล้องก่อนนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะ เนี่ยเห็นข้างหลังผมไหมครับแถวนี้ก็อาจจะเป็นสวนหมดเลยนะครับนี่ สวนปลูกผักไว้กินนะครับ มาพร้อมแล้ว ร้อนๆเลย อะไรกับคำเนี่ย มาแล้ว อืม อืม เผ็ดมากเลยครับ ถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ขออภัยโทษด้วยนะครับ ผมมากินนอกห้องนะไม่ได้กินในห้องครับ ดูดูดู บนไข่ด้วยนะไข่ผมไม่ทำแบบเป็นก้อนนะผมทำแบบเละๆหน่อย โอ้ร้อนมากเลยทั่ว ร้อนออกเผ็ดนิดๆนะแต่ไม่เผ็ดเยอะ อาจจะไม่มีสปอนเซอร์เข้านะ ดูดูดู คำโต คำโตๆครับ ถ้ามีปากเพื่อนก็ขออภัยกันด้วยนะครับพอดีว่า ที่เกียจเดินเข้าไปเอาทิชชู่ครับ กลัวจะมี อะไรสุนัขเข้ามากินอ่ะ มันก็ไอ้เฉาก๊วยจากเราอ่ะ อร่อยอ่ะ อืมดูดูดู ยังร้อนๆอยู่นะทุกคนไม่รู้ทุกคนจะเห็นอายร้อนไหม แต่ ตรงนี้มันเห็นนะ มาครับมา ดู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  อืมขอไปครับสมัครครับ สมัครเลยเมื่อกี้อ๋อ น้ำตาจะไหลครับขออภัยด้วยนะครับ อืม ผมลืมเอาช้อนมาทุกคน ขอไปนะครับ บางทีอาจจะซดก็ต้องยกจานนะต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ถ้าไม่ถูกใจใครก็ขอไปด้วยอ่ะทุกคนดู ผมใช้ตะเกียบพี่ ดูดู ดู ดูนะปกตินะอันนี้อ่ะ อ่ะผมใช้สลับว่ะทุกคน จีเนียสว่ะ ถ้าช่วงนี้ยังไม่ลงเกม Free Fire ยังไม่อัดคลิปลงก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าช่วงนี้ อ่า การบ้านเยอะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ทิชชู่ก็ลืมเอามา ช้อนก็ไม่ได้เอามา แต่ละอย่างผมเป็นคนขี้ลืมอะ ฉ่ำฉ่ำ ผมเป็นคนที่ลืมนะทุกคนผมจะบอกให้ ขนาดตัดต่อคลิปผมยังลืมตัดเลย ผมก็นึกว่าเพื่อผมตัดแล้วผมก็ลงไปเลย คลิปเกมฉลามอะทุกคน ขออภัยด้วยนะ ที่มันมีโฆษณาคั่นอ่ะ ผมจะกดตัดแล้วนะมันตัดไม่ทันผมนึกว่าผมตัดแล้ว ผมไหนแท้ผมลืมอ่ะ ผมก็ว่าอยู่ทำไมเวลามันเดินต่อเรื่อยๆ ทุกคนจะหมดละ ขอซดแล้วละกันขอซดเลยนะ อืม เอาใจอิ่มแล้ว ขอไปนะครับทุกคน อ่าหมดละสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปยาวๆครับ ไปแล้วนะบ๊ายบาย